ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่เกม Roblox ใน map Blackhawk นะครับผม ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะมาสอนเกี่ยวกับการเอาโลโก้ของประเทศนั้นติดตรงหน้าอกตรงของเกาะเราตามที่น้องคนหนึ่งได้ request มา ซึ่งเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นแรกก็ให้มาที่หน้า loadout ครับ ก็พอมาถึงหน้านี้ปั๊บก็มาคำตรงนี้ครับ ก็คือชุดของเราปึ๊บกดเข้ามา แล้วให้มาตรงนี้ปึ๊บ พอเข้ามาตรงนี้ปั๊บมันก็เป็นชุดเกราะต่างๆ ให้เราซื้อเหลือซื้อแล้วก็สามารถเลือกได้เลย ซึ่งถ้าเป็นของเวอร์ชั่นเก่าก็คือแค่เราคลิกแล้วมันก็จะเป็นใส่เกราะเลย แต่อันนี้คือเราต้องคลิกคลิกปุ๊บ ก็จะให้มาตรงนี้เพื่อสวมใส่ก็กดไปปุ๊บ พอเราสวมใส่แล้วมันจะขึ้นคำสองคำนี้ครับ ซึ่งก็คือลวดลายแล้วก็ปรับแต่ง ซึ่งให้เข้าไปที่ปรับแต่งปุ๊บ พอเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นจุดๆๆแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมมาตรงหน้าอกครับ ตรงนี้ แล้วกดปุ๊บ แล้วก็กดปุ๊บ นี่ครับ ก็จะเป็นรูปธงชาติของแต่ละประเทศ ซึ่งมันจะเรียกว่ารวมทั้งหมด ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ในเวอร์ชั่นเก่านี่คือมันจะรวมทั้งหมดเลย คือไม่ว่าเราจะซื้อของประเทศไหนก็ตาม มันก็จะรวมทั้งหมดเลย ก็คือสามารถใส่ในเกาะไหนก็ได้ที่สามารถใส่โลโก้ได้ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วถ้าจะใส่ก็เช่นเคย ซื้อปุ๊บ กดสวมใส่ปุ๊บ แล้วกด back นี่ครับ มันก็จะเป็นโลโก้แล้ว ส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกสัญลักษณ์ต่างๆ เป็นเหมือนหน่วยซะมากกว่า แต่ผมไม่ค่อยใส่นะครับ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ส่วนพวกล่างนี้ก็จะเป็นพวกใส่ magazine ต่างๆนี่ครับ เช่น magazine 5.56 หรือ 7 76 7.62 อะไรประมาณนี้ ก็สามารถที่ใส่ได้ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ถ้าใครแบบสงสัยตรงไหนก็สามารถเม้นลงมาใต้คลิปนี้ได้เลย ซึ่งผมก็จะอ่านอยู่ตามที่ผมบอก แล้วก็มาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเล่นเกมอะไรและทำอะไรในเกมนั้น แล้วจะมาคนเดียวแบบนี้หรือจะมาเพื่อนก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ